สาธารณะหรือไม่เหมือน
แล้วทีนี้นะครับไอ้หนุ่มคูโบต้าก็ออกมาพูดเรื่องสมบัติแล้วนะ แล้วทำไมมีลูกทำไมไม่ให้ลูกแล้วมันสมควรให้ไหมล่ะ แล้วไอ้หนุ่มคูโบต้าออกมาเปิดปากแล้วว่าได้สมบัตินะครับ คนไหนเลี้ยงดูก็จะให้คนนั้น ถ้าไม่มีคนเลี้ยงดูก็จะยกให้วัดอ้าว มันหมายความว่าอะไรที่นี่ ลูกก็โตแล้วนะครับ พี่น้อง FC เลี้ยงมาจนโตจนใหญ่แล้ว เพราะอะไรครับไอ้หนุ่มคูโบต้ามันก็ลุ่มๆดอนๆอยู่ ยังจับวิทย์จับวางอยู่ไหม ยังไม่แข็งเลย เงินขายรถขายลาขายทรัพย์สินสมบัติได้อะไรครับ ได้50,000ต้องไปกรีดยงกรีดยางต้องไปอยู่กับปงกับแม่ทีนี้เห็นไหม เมื่อก่อนก็ไม่เห็นหัวพ่อหัวแม่เห็นไหมนี่เห็นไหม ไปเชื่ออีเวนนี่ทีนี้ เงินออกรถออกลาไปซื้อรถทงรถไถทีนี้ไอ้คูโบตงโบต้าบัดนี้ เอาจากแม่ แต่อะไรครับเอาไปแล้วบัดนี้ ไม่คืนเขา ไปยืมกู้ธกสมา300,000 เสร็จ ดอกเบี้ยมันเท่าไหร่ล่ะ ใครรับผิดชอบ แก่ขนาดนั้นจะไปรับจ้างเหรอครับ ถ้าไม่มีหนี้มีสิน ถ้าไม่มีหนี้มีสินจะอะไรครับ จะไปทำงานแบบนั้นหรือไม่ ไม่แน่นอน เชื่อผมนี่ อีนี่นะครับ พี่น้อง FC ไม่ใช่แต่พ่อแต่แม่มัน ขนาดอะไรครับ แม่ย่ามัน เขามีบุญคุณ ออกรถออกราทำนั่นทำนี่ให้
เดินมาเท
นะครับ พี่น้อง FC มันยังอันนั่นเลย มันยังเนรคุณได้เลย เห็นไหมบ่งบอกถึงความคิดบอก บ่งบอกถึงความคิด เขาคิด ไม่ดี จะไม่มีความเจริญไม่ครับ ตอนนี้มีความเจริญไม่จะเจริญลงเหรอครับ ผมพูดไว้แล้วนะครับนะตะวันมันมีขึ้นมีลงมันมีขาขึ้นขาลง นะครับ ตอนได้ตอนมีที่นี่เห็นไหมครับ ขายของ เอ้าผ้าผืนละ 2,000 เขาให้ 5,000 บางคนก็ให้หมื่นให้ฟรีๆก็ไม่เอาของก็มี คิดว่าจะออกมาอะไรขายของออนไลน์แล้วฝัน ขนาดเขาเป็นดาลงดาดาเขายังตกอับเลยครับพี่น้อง FC นะภาษาอะไร เขายังไปขับกงขับแก๊ปไปทำ นั่นทำนี่ขายของมือทรงมือสองนะครับ พี่น้อง FC เพราะอะไรเพื่อความอยู่รอด ตอนนี้จะไปเกี่ยงงเกี่ยงงานมันไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ ไปเกี่ยงงานไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ เจ้าไม่ยอมหลับยอมนอนเลย บ่ช่างตั้ม มันดึกแล้ว บ่จะไปหลับยังไง บ่ชอดแจ้งแล้ววันนี้ หาเงินก็คือหาเงินได้พี่เอ้ย เราต้องอดทนเลยเนาะ นอนมาตั้งแต่ <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วนี่ 40 กว่าปีแล้วนี่ มันเวลาแค่ 10 วันนะเด้อพี่เอ้ย มันก็ต้องหาเงินทำ
เอาทันก็ทัน บ่ทันแล้วก็บ่เละ
แม่นครับ เอาทันก็เอาทันเงินนั่นน่ะ นอนน่ะ นอนมื้อใดก็ได้พี่เอ้ยนะ
มันไม่เหมือนงานอย่างอื่น
มันไม่เหมือนงานอย่างอื่น ที่ทำไปเรื่อยๆ อันนี้มันเร่งไง แบบไผก็ฟ้าวเกี่ยว ฟ้าวเกี่ยวบัดนี้นะครับ อันนี้งานก็ยังเหลือเยอะอยู่ อันนี้แค่ลงอ่าวเดียวเด้นี่ จุเดียวเด้นี่
จุเดียว
มันเหลือ 2 มื้อ พรุ่งนี้ก็จะย้ายไปหลังวัดอีกบัดนี้
2 มื้อแล้วได้จุ
ใน 2 มื้อแล้วจุนี้นะเนี่ย นะครับ จุนี้ก็ 50 ไร่แล้ว 60 ไร่แล้วนี่ เมื่อคืนก็เอาซอดแจ้งหมดแล้วครับ ครูบิณฑบาต
ราคามันดีไงอยู่นี่
ราคามันเร้าใจ
ราคาเร้าใจ เราจะมันนอน
มันไม่ได้ เราต้องเร่งไง เราอดทนเอาแหละครับ พี่น้อง
อยู่นี่มันไร่ละพันน่ะ
ใช่ไหมล่ะ เสื้อใส่ได้บ่
เสื้อยังไม่ได้กลับบ้าน
ยังไม่ได้กลับบ้านเลยพี่
พี่หมวยฝากกับใครไป
มันก็เป็นแบบนี้แหละพี่เอ้ย มันพ่อแม่เฮาบ่รวยเนาะ ชีวิตเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะนะ เราก็ต้อง โอ้ ดิ้นรนขวนขวายเอาแหละเนาะ
อยากได้ก็หาเอา
แม่นครับ บัดลูกบัดมื่นตาอยู่มาเมาอยู่บัดนี้ เอ้า
สิไปอ่านกินนำพ่อนำแม่
สิไปนอนเว้นอยู่บ่ ทำไป
ลูกเต้าก็หลายคนนั่น หมายถึงพี่น้องก็ได้
จักไผสิไปเอานำไผ ถ้าเฮาไม่มีบัดนี้ ถ้าเราไม่หา สิเอานำไผบัดนี้ แม่นบ่ ลูกบ่มื่นตามาเมา บัดใส่เงินอยู่คู่มื้อบัดนี้ 300 บ่ทันคำเอา
ใช่ค่ะ พี่พอใจ งานหมดแล้วก็ค่อยว่าง มันคือมันเป็นงานฉาบฉวย งานแบบว่าไม่ใช่ว่าทำไปตลอดนะ
เอาก็อดเอาแค่บ่เกิน 5 มื้อ 10 มื้อนี่เอา 5 มื้อนี่เอา
เอาอย่างเต็มที่ก็เดือนนึงเนาะ อันแบบที่สิยุ่งยาก
ใช่ นะ เราก็ต้องรีบเอาไป เสร็จตัวนี้ก็ไปอัดฟางนะบัดนี้ อัดฟางก็ไม่เกิน มันก็จะไม่ค่ำแบบนี้หรอก มีแต่คนเร่งไงข้าว ใช่ไหมล่ะ บางคนก็กลัวพี่กิมมี่ ก็กลัวมันก็อยู่ภูเก็ตใช่ไหม สวัสดีครับ
แถวนี้ไม่มีนาปังค่ะพี่
ไม่มี ไม่มีครับนาปัง
บ้านเจ้ามีนาปังบ่ แถวนครพนมน่ะ
นาปังก็จะมี อุบลก็มีเนาะ ส่วนมากก็จะมีกาฬสินธุ์ สกลก็มีแถวบางส่วน มันเป็นแบบนั้น
พี่มาลาสีจ้างคอยไปเด้อนาปังอะ
นะครับ พี่น้องเอฟซี มันเป็นแบบนั้น เกี่ยวข้าวเหรอใครครับ ปีนี้เกี่ยวข้าว มื้อนี้ก็ย่านแจ้งอยู่นี่ คนมาหาบัด โอ้ย บัดนี้ ซะไปเขาด่าเฮา <laughs> ข้อยบ่ได้รับปากไปเด้อ ข้อยว่าเด้อ บ่ได้รับปากไปแล้วคือแล้ว
ไปคุยกับอัน
ขนาดวันนี้เนาะ เครื่องจักรบัดนี้พี่น้องเอฟซี เขาก็บ่แน่นอนนะกับเครื่องจักร มันว่าจักว่าสิตาย จักว่าสิเพ ขนาดรถใหม่นี่ลืมปิดฝาถังน้ำมัน ได้ถอดฝา ได้ถอดถังน้ำมันมาล้างบัดนี้ เป่าสายยงสายยางใหม่ โอ้ย ขนาด
อยู่กับคุณตาค่ะ ลูกชายน่ะ
ถ้าไปจ้างช่างตั้งช่างนี่ คือจ้างช่างศูนย์มาน่ะ โอ้ย 3 มื้อก็บ่ได้เกี่ยว มันดีแต่เราเป็น บัดนี้เฮ็ดเอาเองหมดบัดนี้ ซื้อแต่กองมาเปลี่ยนนี่ บ่ต้องเว้าครับเรื่องหนาว หนาวมากพี่
<laughs> พอยังไห้ กลางคืนบ่ได้อาบน้ำจักเทื่อเด้อ
พี่ทะเลสวยอะไรนี่ พี่ให้เขาเช่าทำนารายปีใช่ไหม อ๋อ มันเป็นแบบนั้น
มันเว้าถึงกะอันชาวนามันก็น่าสงสารนะ เพราะว่าผลผลิตนี่มันไม่เป็นราคาพี่น้อง
ไม่เป็นราคามันเนี่ย
มันลงทุนพา
หลายเนาะ มัน บางคนละ บางครั้งเราก็สงสารเขาอยู่นะพี่น้องเอฟซี เขาบ่ได้บัดนี้ เกี่ยวบัดนี้ เอาเขาหารายได้อุ้มเดียวบัดนี้ บางครั้งเขาก็ลดให้เขาอยู่ได้พี่น้องเอฟซีนะ โอ้ บ่เต็มดอกนะ
บ่ได้เอาเต็มจัก
เขาก็บางๆ นี่นะบัดนี้ เอ้า ขนาด 2 ไร่นี่เพิ่นให้ไปเกี่ยวนี่ เกี่ยวข่อยเด้อ 2 ไร่ให้ 3,000
มันตกไร่ละ 1,500
ลุงละมาว่าหั่นน่ะ เกี่ยวให้ลุงเด้อ 3,000 เอาให้ 3,000 เลย ไปบอกไผว่าบ่มาเกี่ยวให้ลาว เออ ข้อยไปเกี่ยวดอก ออกไปนี่ข้อยไปเกี่ยวให้ดอกว่า จักยามใดเด้อ ว่าเกี่ยวแน่นอนล่ะว่า
เกี่ยวแน่นอน แต่ว่า
เออ
จักสิเวลาใด
ใช่ นะครับ มันเป็นแบบนั้น ไม่รู้จะเวลาไหนแล้วครับพี่น้องเอฟซีเนาะ เออ เฮาไปเราคือไปนะ แต่ว่าเราก็มีนายหน้านะ มันไม่ได้ปวดหัวปัญหางานเลย
เรามีหน้าที่ทำตามนายหน้าแหละ
นายหน้าเขาเก่งนะพี่น้อง เก่งแล้วก็รู้จักนะ หาเงิน
เขาวางแผนให้เรา
บางคนไม่ได้ว่าโดดนู่นโดดนี่นะ เขาจะให้มันหมดวันเลย
ลงตรงนี้ก็คือทั้งวัน
ใช่ ไม่ใช่ว่าโดดนั่นโดดนี่ว่า เออ ไม่ได้รับปากว่าจะไปเจ้านั้นเจ้านี้บ่มี อันนี้แหละคือว่านายหน้าเขารู้งาน เฮ็ดจั่งใดรถจะได้เงิน เจ้าของรถจะได้เงิน และเขาก็จะได้เงิน มันต้องวางแผนแบบนี้ บ่แม่นได้ไปเกรงใจเขา สิไปรับผู้นั้นไปนัดมื้อนัดเว็น จะบ่นัดใด เกี่ยวก็คือเกี่ยว ถ้าไปก็คือไป ถ้าฟ้าวก็เกี่ยวก่อนแบบนี้ไง การที่จะไปย้ายรถย้ายลามันบ่ได้เงินเด้อครับ ย้ายรถไปชั่วโมงแล้ว ชั่วโมงหนึ่งมาได้จักไร่บัดนี้ เอาเป็นเงินเท่าใดบัดนี้นะครับ มันไผก็จะเกี่ยวก็เข้าใจนะครับ พี่น้องเอฟซี แม่นบ่ล่ะ นะครับ ปีหน้าข้อยก็มานี่ละ เอาบ่ไปไสดอก สกอกสกลบ่ได้สนดอกครับพี่น้อง ข้อยจะมาแต่หัวปีเลย แต่ก็บอกกันในบ้านเฮานี่ก็ กกกล้วยกกตูมนี่ก็ว้ายครับ ข้อยลงมาพี้แล้ว
ถึงเวลามาก็มาเลย
ข้อยบ่ได้สนกับไผเด้อ คือเวลามาข้อยมาเด้อ บ่ได้โอนไผเด้ <laughs> จะเอาไผ